กระดิ่ง Ciao.
สวัสดีค่ะ จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้อง สุกัญญาคือเก่าละจ้า หาลางเทื่อกะไปพาพี่น้องไปเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องการเมือง หาลางเทื่อสุกัญญาก็พาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องอาหารนะจ้า เพราะสุกัญญามักทั้งการเมือง มักทั้งอาหารเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> จ้า มื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องอาหารนะจ้า มื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง สุกัญญาก็อยากเฮ็ดอยากกินคือเก่าละ สุกัญญาอยากกิน <laughs> ต้มลิ้นงัวจ้ะ นึ่งนะจ้ะ นึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง <laughs> ลิ้นงัวจ้ะ ลิ้นงัวน้อย <laughs> สุกัญญาสิกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับข้าวนะจ๊ะพี่น้อง สามีสุกัญญาก็สิกินกับข้าว แต่ว่าข้าวเขาสิเป็นแบบสลัดนะจ๊ะ หน้าร้อนหน้าซัมเมอร์นะจ๊ะพี่น้อง จ้า มาเบิ่งสุกัญญาเฮ็ดเลยจ้า ล้างลิ้นงัวให้สะอาดนะจ๊ะพี่น้อง ก่อนเราสิไปต้ม นี่เขาก็สิหมักเกลือแล้วก็มีอันพริกไทยดำมานะจ๊ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเราก็เอาลิ้นงัวเข้าไปต้มนะจ๊ะ เพื่อสิลอก ต้ม เพื่อสิลอกหนังอันลิ้นที่เรากินบ่ได้ออกนะจ๊ะพี่น้อง สุกัญญาก็ใส่ตะไคร้ไปนำให้มันหอม จ้าพี่น้อง สุกัญญาก็สิเอาข้าวโพดไปอบนะจ้าพี่น้อง เรามาเบิ่งนะจ้าว่าผลออกมา มันคือข้าวโพดย่างมาบ่นะจ้า อันนี้สุกัญญาก็สิเฮ็ดสลัดข้าวนะจ้า หรือว่ายำข้าวให้สามีสุกัญญาจ้า ข้าวแดงค่ะวันนี้ <laughs> ส่วนผสมก็จะมีมายองเนสจ้า แล้วก็ผักสุอย่างเนี่ยเขาเอามายำนะจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดยากนะจ้าพี่น้อง เอาสุอย่างมารวมกันผสมกันนะจ๊ะ แล้วก็ชีสจ้ะพี่น้อง ชีสรมควันจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ง่ายๆ ข้าวยำหรือยำข้าวสลัดข้าวเขานะจ๊ะ เอาอันสุสิ่งสุอย่างเนาะ ทั้งอันชีสกับรมควันมานำกัน แล้วคนให้เข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำข้าวหรือข้าวยำสุกัญญาของสามีสุกัญญานะจ๊ะ ในนี้ก็สิมีชีสรมควันนะจ๊ะ บักกอก บักกอกดอง พิเซลี่ดอง ก็คือจั่งถั่วแปบดอง เม็ดถั่วแปบนะจ๊ะ ดอง แครอทดอง เปปเปอโรนีดอง แล้วก็มีเห็ดจ้ะพี่น้อง สามีสุกัญญาลาวมัก แต่สุกัญญาบ่ค่อยมักดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> ของดองสุกัญญากินแต่ของดอง แต่แล้วก็มีมายองเนสนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็มีเกลือจ้ะ สุกแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้สุกัญญาก็สิไปลอกหนังนี่มันออกนะจ๊ะ ตรงลิ้นมันเนี่ยนะจ๊ะพี่น้อง เอาสุกัญญาไปลอกหนังก่อนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง แล้วก็ลอก ลอกแล้วค่อยเอาไปหั่นนะจ๊ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ลอกลิ้นข้างนอกของวัวออกก่อนนะคะ ต้มแล้วค่อยไปหั่นนะจ๊ะพี่น้อง ลอกทิ้งนะจ๊ะพี่น้อง ทำใกล้ๆ อันนี้ก็เขาหมักเกลือมาแล้วจ้ะ มันก็เลยออกสีแดงๆ นะจ๊ะ เขาหมักเกลือมาแล้ว แต่สุกัญญาก็มาล้างออกแล้ว ย่านมันเค็ม เขาหมักเกลือหมักพริกไทยมานะจ๊ะ ลอกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหั่นกัน จ้าพี่น้อง อาหารสุกัญญาก็เสร็จแล้วค่ะ มากินกับสุกัญญาจ้าพี่น้อง <laughs> นี่สุกัญญากินข้าว ข้าวกับข้าวแดงจ้า เบิ่งลิ้นงัว ลิ้นงัวดองนะจ้า ดองเกลือ บ่ได้เป็นอันลิ้นงัวสดเนาะจ้า สุกัญญาอันเขาดองเกลือใส่ไอ้พริกไทยเนาะจ้าพี่น้อง สุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสีมันแดง อันนี้สามีสุกัญญากินสลัดข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วกินลิ้นงัวกับมายองเนสสุกัญญา อันนี้ข้าวโพด อันข้าวโพดย่างสุกัญญานะจ๊ะ เตาอบ สุกัญญากินกับน้ำจิ้มจ้ะ กับข้าวจ้ะพี่น้อง ย่ามากินกับสุกัญญาจ้า กินข้าวแดง กินข้าวแดง <laughs> กับลิ้นงัวต้มนะจ๊ะ ต้มแบบนึ่งจ้ะพี่น้อง หั่นแล้วจ้ะ จะสีแดง สีแดงเหมือนข้าวเลยนะคะ วันนี้กินข้าวแดง สุกัญญาก็มีสะระแหน่
Arriva สะระแหน่
แกล้มกับอันลิ้นงัวจ้ะ เพราะว่าน้ำจิ้มสุกัญญา เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะคะ
Delizioso พี่น้อง
<laughs>
แซ่บ
สลัดข้าวแซ่บๆ ซั่นพี่น้อง กินข้าวก่อน สามีสุกัญญากินข้าวก่อนโปรตีนนะจ๊ะ สุกัญญากินโปรตีนก่อนข้าวสลับกัน สุกัญญาเลยบ่อ้วน ลาวเลยอ้วนผู้เดียวนะจ๊ะ
สะระแหน่
สุกัญญาก็สิอันกินลิ้นงัวก่อนล่ะเนาะจ้ะ คำแรก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
No bodeng.
น้ำจิ้มเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ จ้ะพี่น้อง
Quindi mi piace pepe. Strong pepe. Poco fine.
งัว สะระแหน่ ก้อยจ้ะพี่น้อง ก้อย <laughs> น้ำจิ้ม เอาผักชีมาราด แกล้มกับสะระแหน่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านจ้ะพี่น้อง กินอาหารเย็น ลมแฮงพร้อม ทั้งยุงสิกัดสามีสุกัญญานะจ๊ะ มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมกัน ถ้าสุกัญญาไปกินคนเดียว สุกัญญาก็ไปกินนอกบ้านนะ ซัมเมอร์ลมเย็นเย็น สามีสุกัญญาพอลมเย็นก็บ่ได้ บ่สบายท่านพี่น้อง <laughs> ใส่สะระแหน่พี่น้อง
สะระแหน่
ก้อยลิ้นงัว
Molto สะระแหน่
ใส่มือพี่น้อง ราดด้วยน้ำจิ้ม มะนาวเปรี้ยวๆ สะระแหน่ใส่ข้างบน
Sukanya? Sukanya? Ma cosa Sukanya? Dio buono. Dio buono.
ลมแฮงๆ พี่น้อง เปิดประตูเอาเองเลย ลมก็ได้ สะระแหน่เฮาหลายเนาะพี่น้อง แกล้มกับสะระแหน่ ใส่ลิ้นวัว ราดด้วยน้ำจิ้ม แกล้มด้วยสะระแหน่ค่ะพี่น้อง อยากกิน เห็นบ่คือบ้านคือเมืองเขา คนมักผักนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บนำน้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง ใส่มือละพี่น้อง พี่น้อง
A quel punto Hitler iniziò ad annettersi territori in aperta violazione della conferenza di pace di Parigi.
น้ำจิ้มใส่
Vari paesi scoprirono
L'invasione della Cecoslovacchia demolisce la politica dell'alpismo. Churchill.
Le sue forze armate erano in
Tragico bluff.
Nel 1939
แจ่มกับสะระแหน่แซ่บคักจ้ะพี่น้อง
Forse la caratteristica come gli eventi probabilmente dimostreranno.
Molti britannici andarono in Germania nell'estate.
Un telegramma a Stalin proponendo i primi di agosto. Il patto di non aggressione tra Unione Sovietica e Germania è firmato. Quando Stalin invita il suo ministro degli esteri
กินข้าวโพดแก้เผ็ดกันจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดย่าง Sukanya <laughs> อยากความหอมความมันไหม้ของข้าวโพดนะจ๊ะ ข้าวโพดย่าง <laughs> จ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วกินแล้ว วันนี้เฮาก็มาเรียนรู้ฮู้คำศัพท์นะจ้า คำศัพท์คำแรกนะจ้า ลิ้นจ้า ลิ้นงัวนะจ้า ลิ้นงัว คนอิตาลีเอิ้นว่า lingua lingua vitello สองจ้า น้ำจิ้มนะจ้า น้ำจิ้มคนอิตาลีเอิ้นว่า salsa piccante จ้าพี่น้อง เอาสองคำก็พอละมื้อนี้ <laughs> จ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งสุกัญญาตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจ้า จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะจ้า จ้า มื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้า หวัดดีจ้า Ciao, ciao, ciao.